สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้มากับเซตบวกอย่างรุนแรงนะครับ บวกขึ้นไปถึง สิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหกเก้า จุดนะครับ เซตเขียวอื้อเลยนะครับ สาเหตุก็น่าจะมาจากการ rebound แล้วก็การ turnaround ของราคาดาวโจนส์นะครับ ราคาดาวโจนส์นะครับ ก็เมื่อคืนนี้ก็ปิดบวกไป หนึ่งร้อยห้าสิบสอง จุดนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบจุดสองสี่ นะครับ ก็ถือว่าบวกขึ้นมาแรงทั้ง NASDAQ และ เอส แอนด์ พี นะครับ แล้วก็เรามาดู เอ็ม เอ ไอ ของเรานะครับ บวกขึ้นไป เจ็ดจุดห้าสอง จุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้าจุดสองห้า จุดนะครับ ไปดูราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำตอนนี้ก็ sideway ขึ้นมายืนอยู่ที่ สองพันสามร้อยสาม อ่า สองพันสามสิบจุดสามสิบจุดหกเก้า ออนต่อดอลลาร์นะครับ คือมันต้องเว้นวรรคจะเป็นจุดจะเป็นออนนะครับ แต่เดี๋ยวค่าทั่วไปมันจะคง sideway ขึ้นมานะครับสำหรับราคาทองคำนะครับ สำหรับราคาน้ำมันนะครับ ก็ย่อตัวลงไปนะครับ ก็คือยังคง sideway ออกด้านข้าง แต่ว่าราคาพุ่งขึ้นมานิดนิดหน่อยนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ที่ หกสิบเก้าจุดหกสี่ บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ส่วน Brent Spot อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดห้าหนึ่ง บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่าเงินบาทก็ดูเหมือนว่าทรงๆตัวอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับ ทีนี้นะครับวันนี้เราก็จะไปดู ที่เราเคยเก็งกันไว้ว่า ลักษณะของหุ้นที่มีโอกาสที่จะ ยังคงทำกำไรในอาทิตย์นี้นะครับ คือเราจะดูเป็นอาทิตย์อาทิตย์ไปนะครับ วันนี้นั้นนะครับเรามาดูนะครับเมื่อเซตบวกนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เซตบวกนะครับ ราคาของหุ้นจะมีโอกาสพุ่งขึ้นมา หรือค่อยๆ rebound กลับฟื้นขึ้นขึ้นมานะครับ คราวที่แล้วนะครับ สองคลิปก่อนหน้านู้นเราเคยสแกนกันไว้นะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตสำหรับ ราคาของหุ้นที่เราเคยเลือกเอาไว้ ห้า ตัวครั้งก่อนนะครับ วันนี้นะครับตัว ITTHI นะครับ หรือ เขาเรียกอะไรนะ อิทธิฤทธิ์นะครับ อิทธิฤทธิ์ไนท์คอร์ปอเรชั่น นะครับ อ่านยากนะครับ ก็ วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ จุดนะครับ แล้วก็อยู่ที่ หนึ่งจุด สองเจ็ดสองเจ็ด บาทนะครับ ราคา sideway ขึ้นมา volume เล็กน้อยนะครับ ดูบางเบา แต่ว่าที่เราบอกว่าเขาจะเป็นจังหวะ sideway หรือเป็นตัวที่จะทำกำไรทางอาทิตย์นะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็มีการย่อลงไปเพราะว่าเซ็ตติดลบนะครับ แต่ว่าวันนี้เซ็ตบวกขึ้นมา แน่นอนว่าราคาต้องบวกตามเซ็ตขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับไปดูนะครับว่า สาม เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้ว หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เท่ากับหนึ่ง อ่าไม่ใช่ลบนะครับ คือบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มี พี อี สิบเอ็ด เท่านะครับ ตัวนี้น่าสนใจที่มี พี อี น้อยนะครับ แล้วก็ yield ไม่มี แล้วก็การปันผลยังไม่มีนะครับ มี พี อี มี อี พี เอส นะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ กำไรต่อหุ้นนะครับ สุทธินะครับ เพราะฉะนั้นไปดูจังหวะของกราฟเขานะครับ มาเมื่อมาดูจังหวะของกราฟก็จะเห็นว่าจังหวะของกราฟนั้น ค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับค่อยๆทำกำไรนะครับเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับว่า volume นั้นเขาดูเหมือนว่ายังไม่มีมากนะครับ volume ยังไม่ค่อยเข้า volume เข้าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตัวนี้มีโอกาสที่จะทำกำไรต่อไปนะครับ เนื่องจากว่านะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับอยู่ที่ สี่สิบหก เอ็ม เอ ซี ดี ก็อยู่ไต่ๆระดับนะครับใกล้ๆเส้น zero นะครับกำลัง sideway ขึ้นมา โอ บี วี ก็ยังคง sideway ถึง sideway up นะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มนะครับกำลังจะค่อยๆพลิกกลับขึ้นไปนะครับตัวนี้นะครับเราเห็นว่าเขาบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ เมื่อบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ เขาก็จะเลือกข้างนะครับถ้าเกิดเขานะครับเป็นขาขึ้นจริงโดยจริงอย่างแท้จริงจะทำกำไรให้กับ ตัวนี้ขึ้นไปที่จุดสูงสุดของกรอบ Linear Regression ก็คือราคา หนึ่งจุดสามสาม บาทนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับก็เป็นแนวรับนะครับที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด แล้วแนวต้านก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม อันนี้คือเหมือนกับว่า เป็นหุ้นขนาดเล็กที่กะเก็งกำไรเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าเรายังดูแนวโน้มว่ามันมีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปต่อนะครับเห็นได้จากนะครับ time frame week นะครับ ดูจาก time frame week ก็จะเห็นว่าโอราคาของเขานั้นเพิ่งที่จะ ดี rebound กลับขึ้นไปนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะค่อยดีกลับขึ้นไปตาม สัญญาณตั้งแต่ ไอ พี โอ แรกๆนะครับราคา ไอ พี โอ แรกขึ้นไปถึง หก บาทนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปนะครับค่อยๆขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเข้าเก็งกำไรนะครับเราดูจังหวะให้ยาวนานหมายว่าเขาจะค่อยๆอ่า อ่าค่อยๆ take กำไรคืนกลับให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับอันนี้ก็คือตัวแรกนะครับ สำหรับตัวแรกที่เราสแกนเคยสแกนเอาไว้ตั้งแต่อ่าสอง สองคลิปก่อนหน้านะครับตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ มาที่ตัวที่สองก็คือ Sino นะครับ Sino นะครับ Logistics นะครับ Corporation นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นไปเช่นเดียวกันคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์นะครับแต่ว่าราคานั้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก บาทนะครับ ไปดู สาม เดือนที่ผ่านมานะครับลบไป สามสิบเก้า อ่า ยี่สิบเก้า ลบไป ยี่สิบเก้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกไป แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมานั้นลบลงไปเนื่องจากเมื่อวานย่อลงไปนะครับอยู่ที่ สี่จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี สิบ สิบสี่ เท่านะครับ พี อี นะครับไม่มี yield ไม่มีการปันผลเพราะว่าเพิ่งเป็นหุ้น ไอ พี โอ เข้ามาได้ไม่ถึง สอง เดือนดีๆนะครับ แต่ว่ามี อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด หุ้นนะครับคือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับของกราฟนะครับจะบอกว่าโอกาสที่จะต้องค่อยๆทำกำไรขึ้นไปก็มีโอกาสนะครับในวันนี้นั้นจังหวะ ไม่ว่าจะเป็น Parabolic เอส เอ อาร์ คือจุดไข่ปลารองรับอยู่ด้านล่างก็แสดงว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็คือว่ากำลังจะตัดสินใจนะครับว่าจะขึ้นต่อดีหรือเปล่านะครับเพราะว่า เซ็ต เกือบพยายามพุ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับตัวนี้น่าน่าสนใจที่จะเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปตอนนี้ราคาแม้ว่าตกลงมาอยู่ฝั่งกึ่งกลางด้านล่างของตัว Bollinger Band นะครับแต่ว่าดูเหมือนว่ามันพยายามที่จะแบ่งให้ให้เลือกว่าจะเป็นขาขึ้นหรือจะเป็นขาลงแต่ว่าเราจะเห็นได้จาก indicator อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นยืนเหนือเส้น zero และอยู่มี sentiment ฝั่งซื้อนะครับเป็นฝั่งบวกเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะตกลงมานั้นยากนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็คือว่าถ้าย่อลงมาเราต้องรับนะครับแล้วเราก็ ค่อย เก็บกำไรและอดทนนะครับให้มันทำกำไรขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสี่ บาทนะครับตัวนี้ราคารับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก แล้วก็แนวแนวต้านนะครับสำคัญอยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ เสร็จสำหรับ โอ พี วี โอ พี วี ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปเพราะฉะนั้นตัวนี้ยังมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปทำกำไรให้กับท่านนักลงทุน ลองพิจารณาดูก่อนนะครับค่อยๆลองพิจารณาดูนะครับ แต่เราเห็นจากประสบการณ์แล้วจากการเคลื่อนตัวของราคามันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปในอาทิตย์นี้นะครับ อาทิตย์นี้ถึงอาทิตย์หน้าด้วยนะครับ ก็มาที่ตัวที่สามนะครับก็คือตัว อี ซี แอล นะครับ อี ซี แอล นี่ก็วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า นะครับถือว่ามี volume เล็กน้อยนะครับยังในในในตลาดหลักทรัพย์ยังไม่ทราบนะครับว่าถ้าเกิดเขาเป็นจังหวะ sideway บวกขึ้นไปเราต้องดูจังหวะหลายๆอย่างนะครับถ้าเกิดว่าจะให้ราคาพุ่งนะครับแต่ตอนนี้ เขายังเป็นจังหวะบวกเพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บพวกนี้มันก็จะค่อยๆซึมซับแล้วก็ค่อยๆทำกำไรให้กับนักลงทุนนะครับ ไปดูสามเดือนที่ผ่านมาลบไป สิบหกจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเริ่มบวกขึ้นมาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับไม่บวกไม่ลบนะครับแล้วก็หนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาลบไป หนึ่งจุดสามสอง เนื่องจากลงไปเมื่อวานนี้เองนะครับ พี อี นะครับ พี อี อยู่ที่ สิบสอง เท่านะครับ สาเหตุที่เราต้องเลือกตัวที่มี พี อี น้อยๆเพราะว่าจะได้มีผลตอบแทนได้อย่างรวดเร็วนะครับมี yield อยู่ตั้ง หกจุดเจ็ดหก นะครับมี อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับก็ถือว่าอ่า Eastern เนี่ยครับ มี Commercial นะครับ Leasing นะครับ ก็ ก็กำลังจะทำกำไรให้กับอ่าอ่าเหล่านักลงทุนนะครับไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ กราฟของเขาก็ดูเหมือนว่า sideway ลงมานานนะครับแล้วก็พยายามย่อตัวเมื่อวานก็กำลังพิจารณาว่าจะพุ่งขึ้นดีหรือเปล่านะครับจาก การดูกราฟนะครับ จากแท่งเทียนล่าสุดนะครับก็เหมือนกับว่า rebound นะครับมีสัญญาณ rebound นะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เป็น doji นะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นแท่งเทียนสีเขียวถ้าเกิดแท่งเทียนหนากว่าวันนี้ก็คือน่าจะบวกขึ้นไปได้อีกนะครับราคา ต่ำรับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า น่าจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่ หนึ่งจุดห้าหก นะครับ คือไปชนเส้นสองร้อยวันนะครับ เช่นเส้นสองร้อยวันก็ประมาณ หนึ่งจุดห้าหก หรือ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเป็นมี volume เข้านะครับ volume เข้าอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ volume นิดเดียวนะครับ million นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ยังคง sideway up ขึ้นไปอยู่ที่ สี่สิบสี่ แล้วแต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ อยู่ต่ำกว่าเส้น zero นะครับ แต่ก็กำลังจะพลิกกลับขึ้นไป เห็นได้จาก โอ บี วี นะครับ โอ บี วี ยังคง sideway up นะครับ sideway ถึง sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็ ต้องรอดูจังหวะถัดไปนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดอยากจะให้พุ่งขึ้นเข้าไปพุ่งขึ้นมากกว่านี้ ตัว volume จะต้องเข้ามากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้น ท่านนักลงทุนก็ควรที่จะให้ ตลาดได้รับทราบสำหรับ อี ซี แอล นะครับว่าเขามีลักษณะดำเนินการอย่างไร ต้องไปดูที่ เอฟ สี่สิบห้า ของเขา ถ้านักลงทุนเห็นมีมีโอกาสนะครับ ก็จะนำ volume เข้ามา เพราะเมื่อนำ volume เข้ามาราคาก็จะพุ่งขึ้นไป วันนี้มี volume เล็กน้อยนะครับ volume เล็กน้อยที่ระดับ สองแสน เองนะครับ สูงสุด สี่แสน สูงสุดนะครับ ก็ถือว่าเล็กๆน้อยๆนะครับ ราคายังไม่พุ่งต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ ถัดมานะครับตัว เอส จี ซี นะครับ เอส จี ซี วันนี้บวกขึ้นไปถึง ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ สตางค์อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า เท่ากันกับตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ว่า volume รู้สึกว่าจะมีเยอะกว่า แล้วก็มี volume รอซื้อทางฝั่ง bid นะครับ อยู่ที่ หนึ่ง ล้านนะครับ แล้วก็ คืออย่างน้อยก็มี bid รอรับนะครับ ถ้าเกิดว่าย่อตัวลงมาที่ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ ราคาก็รอรับอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า ตั้งล้านเก้านะครับ ส่วนทางฝั่ง offer นะครับ ก็ราคายังคงโล่งๆก็ไป ไปสูงสุดที่ประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น ที่ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะไม่เกิน หนึ่งจุดห้าหนึ่ง นะครับ สามเดือนที่ผ่านมาลบไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป หกจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ จากที่ลงมาเมื่อวานนะครับ ไม่มี พี อี นะครับ แต่ว่ามี yield อยู่ เจ็ดจุดหกเก้า มี อี พี เอส ติดลบอยู่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ แล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ด้วยราคา หนึ่งบาทสี่สิบเก้า สตางค์ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับตัว เอส จี Capital นะครับ ไปดูจังหวะของเขาเป็นอย่างไรนะครับ ในจังหวะตอนนี้ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แม้ว่านะครับตอนนี้การบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับ การบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band จะบ่งบอกว่าราคาจะมีโอกาสที่ sideway ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้แม้ว่ามี parabolic ซาร์อยู่ด้านบน สอง จุด จุดไข่ปลาด้านบน บ่งบอกว่าเป็น sideway down นะครับ แต่ว่าราคากำลังดีดกลับขึ้นไปตามสัญญาณของ อาร์ เอส ไอ นะครับกำลังชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นก็ยังคงยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ ถือว่า sideway ออกด้านข้างถึง sideway up เช่นเดียวกันกับ โอ บี วี นะครับ sideway ถึง sideway up นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ราคาจะต้องค่อยๆดีดกลับขึ้นไป อตอนนี้ราคารับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดสี่เก้า นะครับ หนึ่งจุดสี่เก้า เป็นแนวรับแล้วก็แนวต้านสำคัญน่าจะอยู่ที่ประมาณ สอง บาทนะครับ ก็คือจุดสำคัญอยู่ที่เส้นสองร้อยวันนะครับ ดูเหมือนว่าราคาจะค่อยอ่าค่อยๆปรับเทรนไต่ขึ้นไปไต่ระดับขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ ถ้าถ้าเซ็ตยังคงบวกขึ้นไป เราก็ต้องลุ้นกับเซ็ตด้วยนะครับ ว่าถ้าเซ็ตยังคงบวกขึ้นไป sideway กลับขึ้นไปที่ พันสี่ พันห้าร้อย ตัว เอ เอส จี ซี นี่ก็ราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ มูลค่าของเซ็ตนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลุ้นนะครับราคาของเซ็ตจะต้องบวก sideway ขึ้นไปนะครับ มาที่ตัวที่ ห้า ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ อยู่ที่ราคา สาม บาท สามจุดสอง บาทนะ สามจุดศูนย์สอง นะครับ คือ บี เอ็ม นะครับ คือบางกอกชีสเมทัลนะครับ ก็ วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์แปด สตางค์นะครับ แล้วก็มี volume เล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่ก็ยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ต้องจับตาดูดีๆ บางทีเขาก็อาจจะค่อยๆเขาเรียก ค่อยๆ sideway ขึ้นไป อาจจะตอนนี้ก็ถือว่าราคาขึ้นมาสูงแล้วนะครับ แต่ว่านะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาเขาลบไป ห้าจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกขึ้นไป สองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี หกสิบห้า เท่านะครับ มี yield สองจุดเก้าสาม มี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็ ดี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ กราฟก็บอกว่านะครับ ราคาอาจจะมี sideway ขึ้นไปได้อีกนะครับ จังหวะของเขาก็ เป็นแท่งเทียนสีเขียวหนาขึ้นไปนะครับ ก็เหมือนกับว่าราคาบวกขึ้นไปเยอะทีเดียวนะครับ ตั้ง ศูนย์จุดศูนย์แปด เพราะฉะนั้นแน่นอนเมื่อขึ้นมาที่สูงสุดเสร็จนะครับ ถ้าราคาไม่สามารถที่จะ sideway ออกด้านข้างได้นะครับ เขาก็จะย่อตัวลงมานะครับ ตัวนี้เราจะมี สอง ทิศทางนะครับ ก็คือว่า ราคาจะต้อง sideway ออกด้านข้าง ยืนอยู่เหนือเส้น linear regression สูงสุดเพื่ออะไรครับ เพื่อเปลี่ยนทิศทางของราคาจาก sideway down ให้เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่ว่าเราดูแนวโน้มแล้วจาก อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี ยืนอยู่เหนือเส้น zero โอ บี วี ที่เด่นชัดเป็น sideway up ขึ้นไปเนี่ยนะครับ เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ sideway up ขึ้นไป sideway up ขึ้นไป แล้วก็แถมมี volume เด่นชัดเป็น volume ซื้อสีเขียวเข้ามาที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง million ก็จะทำให้ราคา sideway นะครับ sideway ออกไปทางขวามือ แล้วก็เปลี่ยน trend จาก trend sideway down ให้เป็น trend sideway ถึง sideway up ในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือจังหวะค่อยๆทำกำไรนะครับ แล้วก็ลองเข้าเก็งกำไรดูนะครับท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับ เราอันนี้เราพูดจากประสบการณ์แล้วก็หลักการในการที่จะเลือกเล่นหุ้นหรือค่อยๆทำกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้อง หนึ่ง ต้องมีความอดทนในการทนถือ สอง ถ้าเกิดว่าค่อยๆบอกต่อกันไปเรื่อยๆว่า บี เอ็ม บี เอ็ม ดีอย่างงู้น บี เอ็ม ดีอย่างนี้ นักลงทุนต่างๆก็จะมาดูแล้วก็วิเคราะห์นะครับ แม้ว่าตอนนี้มันเป็น sideway down แต่ว่ามันมีโอกาสที่จะดีดกลับสวิงขึ้นไป เพราะนั้นก็ต้องรอลุ้นที่ เอฟ สี่สิบห้า ในไตรมาสที่สี่ด้วยนะครับ ก็รอดูว่า เอฟ สี่สิบห้า ไตรมาสที่สี่ ยกตัวอย่างดูอย่างไรนะครับ เอฟ สี่สิบห้า ก็ไปดูที่ช่อง New นะครับ ก็อย่าแย้มผลงานไตรมาสที่สี่รายได้กำไรโตหนุนนะครับ แตะ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน อันนี้ก็คือจังหวะที่ดีนะครับ จังหวะที่ดีของตัว บี เอ็ม นะครับ ไตรมาสที่สี่ดูเหมือนว่าจะมีกำไรโตหนุนนะครับ ตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน เพราะฉะนั้น กำไรจะเป็นตัวผลักให้ราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นตัว เกี่ยวกับ เขาเรียกตัวตัวโลหะหรือตัวชีทเหล็กเนี่ยนะครับ ให้ sideway ขึ้นไป แล้วก็จะมี ราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองจับตาดูนะครับว่า เราจะได้กำไรจากตัวนี้เท่าไหร่ อันนี้ท่านนักลงทุนต้อง ต้องต้องจับตาดูอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราก็นำมาเรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองจับตาดูว่า ราคาหุ้นที่เราควรจะเล่นหรือเราจะเลือกหุ้นเล่นนั้น มันมีโอกาสเป็นจังหวะอย่างไรนะครับ แล้วมันก็จะค่อยๆทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า เรานำมาเล่าให้ฟังถึงแต่ละตัวละนักทุนพิจารณาจากอะไรบ้างในการที่จะเข้าหุ้นแต่ละตัว แล้วมันมีโอกาสที่จะดีดไซด์เวย์กลับขึ้นไป ได้ทำกำไรให้กับท่านนักทุนได้หรือเปล่า ก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างในการที่นำมาให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณาโดเนทเข้ามาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามากราบขอบคุณอย่างสูง ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ